โอ้ย ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น พู้น
แล้วเทนอ่ะ
ปิวเข้ามาหาเฮาโดยตรงเลยลุงเอ้ย
มันขึ้น
เออ ลมมันขึ้น ป๊าดโธ่ ยังไปนำลุงอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
อาหารวันนี้คั่วแมลง
คั่วแมลง
ป่นปลาดุก ผัดกะเพรา กะเพรากบ
โดย
กับแจ่ว
แจ่วบองเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
มาน้ำ
มาลูกมา
ขึ้นมากินข้าวลูก
ทำไมปึกซึกอย่างนั้นน่ะ
ขึ้นไปพู้น ไปนั่งทางบ่าวพู้นเร็วๆ ไปเลย ไปเลย กินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
นี่อ่ะ เอา
จะกินอะไร ทอดแมลงสาบ
อันนี้ได้ผัดกะเพรา แล้วเช่น
ไม่มีแมลงสาบ
มา ท่านผู้ชมกินข้าว
อ่ะ เลย ลุย ลุย ลุย
มาป่ะนี่
มา ใครจะกินอะไร
ได้ แล้วแต่ ผมมา อะไร สวัสดีครับเนอะพี่น้องเอ้ย ทานข้าวครับผม ว้า ได้เวลาหักแล้วบ่ นอนเนาะ ได้ไวแท้
หักข้าวโพดเพิ่นว่า
เออ มันมีอันแก่แล้วบ่
หักห้าสอบแล้วลุงเอ้ย
โอ้ ตาลูกเลย เอามา เอาอะไร นี่ข้าวเจ้าอยู่ข้างหลังเด้อ
ผมเอาข้าวเหนียวด้วย เห็นมะเขือหลาย เอาข้าวเหนียวดีกว่า กินกับมะเขือ ยำปั๊วๆ
<laughs>
มาเช่น โตโน่มาเลยไหม ขึ้นทางหลังบ่าวเนี่ย ไปทางผม ไปแล้ว เอาไป
มา มา เข้ามาเลย เออ มานี่ มานี่ มาตรงนี้ มา มาตรงนี้ มา มา มาครับพ่อ
เอานั่งรถ นั่งทางไหนก็นั่งรถ
ให้
อึ๊บ แซ่บๆ พี่น้องแซ่บ
นี่ไง แมงอะไรนี่ ที่เราไปหาเมื่อคืนนะ
แมงจีนูน แล้วก็ตั๊กแตน
ฝนบ่ตกมันหมอก
ครับ มันก็มีตัวสวยเหมือนกันนะ ตัวใหญ่อยู่ รอบมาก็
ดู คันฝนตกนะซ้ำสิหลายนะ
ตัวใหญ่ คิดว่า อีหลีพันเนี่ย
แม่น ตัวแดง
แต่ก็ตัวน้อยมันก็ออกเลย ใบไม้ปง
อันตัว อันแดงๆ พอเฮาเอาไปหาน่ะเนาะ หัวไปสั่นมาน่ะ ปีนี้ยังบ่เห็น เห็นแต่ตัวมนนั่นแหละ น้อยอีหลีตัวมน ผู้คนบ่กินน่ะ
โอ้ ขี้ฝุ่น
โน่กินแล้วบอกโน่ข้าว นะลูก ตักข้าวหน่อย ข้าวติดช้อนน่ะ เผ็ดบ่ ไม่ใส่พริกเยอะเท่าไหร่
มันก็แซ่บกันเด้อ ขั่ว ขนุน
ทำไมมันแดงเยอะแท้ น้ำ
เครื่องมันไง พวกซอส พวกอันนี้ไง
ว่าฝนสิตกก็บ่ตก ตอนเช้าพอมืด
ครับ คือเมื่อเช้าน่ะ
คือว่า
พอสายๆ มา
ปอกแป๊กมา
มีแดด
สิตกก็บ่ยอมตกจักเทื่อ
แห้งแล้งมาปีนี้
โอ้ย
ปีแล้วมันยังตกอยู่เด้
5 บาทนะ 5 บาท
หนาวจนฮอดเดือน 5 จักยามใดสิได้เฮ็ดนา
ค่อยๆ ลูก สักปีหนึ่งอะ
แต่หน่อไม้บักซ่อง
ขอบคุณครับ
หลายแล้ว
ขึ้นไปดิ
ออกแล้วบ่ลง
หน่อไม้ป่า หน่อเหี่ยวก็มี
โอ้
เออ
ไม่ใช่หน่อไม้เซ่บ่
ต้องใช้ไม้เชเขาเนาะ
หลายแล้ว
อยู่บ้านเฮาก็กำลังเริ่มนะ
อืม
กำลังเริ่มโป่ง
ฝนไม่ตกเนาะ
โอ้
ไม่อยากออกอยู่แต่ว่าฝนไม่ตก
แม่นมันอยากออกได้ใบมันเขียวเลยเด้
ครับ
คันใบเขียวแล้วมันอยากออกแล้ว
ข้าวลูกข้าว เอาข้าวมา หน่อยจะมาไปเต้นให้แบบเข้ามานี่ด้วย อืม
ไปบ่ไปซื้อน้ำ
อืม
ไปบ่ ไปซื้อน้ำ
ที่ไหน
โรงงานเขาพูดแล้ว
อืมเข้าไป บ้านมามีไงแอมอะไรหรอ
ในบ้านออกมือเนาะ
ไอ้ลุงมาแสงธรรมเหรอ
ครับ
ได้แล้ว กินข้าวเสร็จแล้วไป
พี่นกจะไปด้วยเหรอ
เออ
ไป
กินข้าวเสร็จแล้วไป
เราต้องไป
ไปล้างงานกระตุกเฮาพ่อ
อืม ครับ
ลืมไม่บอก
แล้วก็
สี่ตัวจะแวะก็อิ่มแล้ว
อืม มา
เฮ้ยจะได้เลย เอาก็ชีไปกินอยู่กับในอยู่เลย
ไป
กินมันก็น้อยพอ อาจารย์มาเยอะ อาจารย์ เอาเขามา มาเทิงพี่
มาทำไม
มากินข้าว ลุงบอกลุงกี้กินข้าวยัง
กินด้วยเว้ย กินด้วย
อาจารย์มาให้บ้างเลยลูก ตามตะเป็ด
เอาไปข้าวโพดนี่ เออโมเมนต์โม่นี่
อาจารย์มาให้บ้างเลย
ติดข่าวไม่ได้
อย่ามาสอกกับกูเยอะ
อะไร อะไรของยาย โอ้ยมันกด
เสียเงินเลยบอกเยอะ
ทำไม
อ้าว เขาบ่ได้บอกมึงบอก
เอาออกไปค่ะ ไปยืนทำอะไรตรงนั้น
เขาบ่ได้หามึงบอก
ไปเด้อ ไปเด้อหัวฉัน
เกือบหมดบ้านเลยเขาบอกอ่ะ อะไรคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยพ่อให้หน่อยเด้อ ขนาดที่ปีกนะ
ไปแล้วพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า
น้ำคลองนะ